พี่มีหวานใจหรือยัง
ไม่มีครับ
คุณคุณนะเนี่ย
อ๋อเอาเคลียร์เลยกูไม่เกี่ยว
เดี๋ยวมามากับแฟนกูเหรอแล้วแล้วแล้วคนนั้นใครอ่ะ
คนอ่ะอยู่ด้วยกันอ่ะแบบพูดแบบจุ๊บจุ๊บมั่วมั่วอะไรอ่ะใส่กันด้วย
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DUKKY CH ตอนนี้เราจะอยู่กับอาเคียวพี่โจแล้วก็น้องน้องชื่ออะไรนะดูเหล็กอ่าใช่ค่ะวันนี้เราจะไปแกล้งคนกันคนในประเทศเกาหลีพี่อาจจะเล่นตัวผู้หญิงแล้วเข้าไปตอผู้ชายแล้วตอสักพักอ่ะอ่าพี่โจ
ต่อสักพัก
อืมตอสักพักพี่
สัก เพราะ
โอ้ยแม่งเอ้ยแล้วพี่โจก็จะเข้าไปทักว่า เอ้ยเธอทำไมเธอมาอยู่กับผู้ชายคนอื่นอะไรแบบเนี้ย พี่โจจะเล่นบทเป็นแฟนแล้วดูเหล็กจะเล่นบทเป็นลูก เอาเคียวจะเล่นบทเป็นอา
ไม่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 อ่ะพี่รับบทเป็นคนหล่อ
โอ้
ดูเด็กเราดูเด็กแล้วบท
ไม่นะไม่นะ
ก็ถือซะว่าเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยนะครับเลิกเถียงกันครับไป
ยาฮู
ยาฮูอาจุมวันนี้อาจุมวัน
เออมึงถามวันนี้ลูกสาวมึงโสดเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยอัดคลิปก่อนอัดคลิปก่อนอัดคลิปก่อน
พี่มีหวานใจหรือยัง
ไม่มีครับ
ได้หรอ มันมีคนไอเนี่ยมีจุดทวิตผมด้วยตอนที่ผมถ่ายรูปอ่ะ ไม่รู้ดิ
ชื่ออะไรอ่ะ
อ่านไม่ออก
ไม่มีครับ
อ๋อ
น้องชื่ออะไรเนี่ย
ทอยครับพี่
ทอยเหรอ
ใช่ครับพี่
ทำไมถึงชื่อทอยอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ๋อนึกว่าเป็นของเล่นเขาบ่อยก็เลยชื่อทอย
โอ้โหโคตรแรงอะโอ้ยไม่เคยมีใครพูดแรงขนาดนี้พี่ไม่เล่นอาวุธเหรอครับพี่
เล่นทำไมอ่ะ จะชวนเล่นเหรอ
ได้หมดครับพี่
อ่ะลองปะล่ะ
<laughs>
อยู่ๆกูก็ได้มาเล่นอาวุธกับผู้ชายทำไมทุกครั้งที่กูเล่นอาวุธวะทุกครั้งที่เจอผู้ชายกูต้องมานั่งเล่นอาวุธวะ
กูอยู่เนี่ยหน้าหาดเลยหน้าหาดเลย ตรงหน้าพวกเสื้อแดงเนี่ย
เฮียไม่เดียว
ไปหายหน่วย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 
อยู่ที่ไหน อยู่ไหนไอ้หน่วย
ใต้สะพานแนวหนึ่งครับ
ใต้สะพานแนวหนึ่งไอ้โจ๊กปิดปิดไม้
แบบเดินเข้ามาแล้วก็มี
โอเค
ทำไมมีมาอยู่นี่อ่ะอะไรอย่าลืมเฉลยนะว่าไอเนี่ย
แป๊บนึง แป๊บนึง
ไอ้เด็กอยู่ไหน
ปิดไม้ด้วย
โอ้ย
เฮ้ยโทษครับพี่
โอ้โหมีโทษเขาด้วย ใช่มีจูนปะครับอะไรแบบเนี้ย โอ้ย
โอ้ยขอโทษครับ sorry sorry
ทำไมกูกากจังวะ เอาใหม่ดิกลัว กลัว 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 กลัว
ไหนป้า
ใต้ใต้สะพานใต้สะพานแนวหนึ่งใต้สะพานแนวหนึ่ง
โอเค
มามาบ้ามาแล้วปิดไมค์เลย คุยในเกม
ได้ได้
อ่ะ พังพังพัง
เอ้าไอ้หน่วยมึงเหรอเนี่ยใช่ใช่หน่วยไหมครับใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไหนไหนผู้หญิงครับผมถามไอ้หน่วยมึงเหรอฮัลโหล ฮัลโหล ใช่ไอ้หน่วยไหมเนี่ย
อ่าไม่ใช่ค่ะ
โอ้โหไม่ใช่เดี๋ยวกูตบไอ้เชี่ยนี่เชี่ยนี่มาใครอ่ะ เอาผมพี่หน่อยครับผมผมพี่ผมพี่ชายมา แฟนมึงเหรอหนุ่มมึงเหรอ
ไม่หนูเพิ่งรู้จักเขา
ใช่เหรอ
ไม่นอนเหรออาเข้ามาไหม
ไม่จะมาหนึ่งหนึ่งไงจะจะโพสหาหนึ่งหนึ่งอ่ะ
อ๋อแล้วทำไมอามาตรงนี้อ่ะหนูเล่นอยู่
ไอ้สัตว์กูอยู่ตรงกูอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วป้าไอ้เหี้ย
ไม่หนูหนูเพิ่งมากับเขาเนี่ย เขาชื่ออะไร
แล้วกูเล่นด้วยได้ไหม
ได้
อ๋อให้กูเล่นกับใครอ่ะให้กูเล่นกับใครก่อนนะ
ทอยเล่นเปล่า
ให้ให้กูเล่นกับมึงหรือผู้ชายก่อนนะ
ได้ครับได้ครับ
เนี่ยอาอาเล่นกับนี่ก่อน
เดี๋ยวผมเอาของ ไปก่อนก็ได้เอาไม้ก่อนก็ได้ทั้งนั้น ผัดกันได้หน่อยแบบว่าสมมติถ้าตายแล้วแบบออกอ่ะแล้วก็เข้าแทนอ่ะใช่ไหม
อ๋อได้ได้ได้
โอเค
อาเพียวโดนตีไปหนึ่งดอกครับวิ่งวนไปแล้วนะครับตอนนี้ตีไปหนึ่งดอกไม่แตกครับบูทไปหนึ่งดอกไม่แตกอีกครั้งครับไม้หมุนไปหนึ่งครับตอนนี้ใส่กันนัวมากครับผม
ไอ้ด้วยตามมึงอ่ะ
หรอ
ใครวะไอ้ดูลิกเหรอว่าไงหลานรัก ทำไรหลานรัก
ไปยืนไปยืนคุย
เปล่ากูมาคนเดียว
ไปยืนคุยใกล้เขา
ไอ้หลานรักมึงเล่นไหมเนี่ยมึงมาใครเนี่ยดูเด็ก เล่นสองสองไหมล่ะ เนี่ยเล่นสองสองกับเขาป่ะเนี่ย
เล่นครับใครอ่ะ
ไม่รู้อ่ะถามมีมึงเอาเองอ่ะ
อะไรหนูไม่มีลูก
อ่ะพี่เอาโยนให้กูอีกแล้ว
เล่นไหมเล่นไหม เนี่ย
เออเดี๋ยว
พอดีเลย
เดี๋ยวหนูอยู่ฝั่งกับทอยก็ได้
อะไรนะ
เดี๋ยวหนูอยู่ฝั่งกับทอย
เขาชื่ออะไรนะ
ทอย
ทอยครับทอย
อ๋อที่ร้องเพลงนี้ป่ะกะจกใบนี้ มันไม่มีราคาใดใช่ป่ะใช่ป่ะ
ผมไม่ใช่ไม่ใช่คนร้องครับพี่
เป็นคนดีต้ายังไง
อ๋อสงสัยเป็นมือกลองหรือเปล่า
ไม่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 เสือกนั่นหน่อย
โอ้ยชื่อจูนค่ะไม่ใช่หน่วย
เนาะโทษทีโทษที
โอ้ย
มาดิเริ่มเลยดิมา ดูเด็กเล่นมีดก็ได้
ไปหนึ่งดอกไม่แตกตีไม่ได้ครับแตกครับผมแตกไปหนึ่งแล้ว พี่โจ๊กมายังอ่ะพี่โจ๊กมายัง
เอ้าไอเปียวปะเนี่ย
เอ้าเธออะไรแบบเนี้ย
ว่าไงเพื่อนเอามือ
ป้า
เออ ว่าไงเพื่อนเล่นวะล่ะ
ใครอ่ะ
เนี่ยคุณคุณนะเนี่ย
อ๋อเอาเขียวเลยกูเขียว
ไอ้ดูเลไม่ยุ่ง
อืมคุณคุณนั้นเราอ่ะไหนไหนบอกว่าไปนอนแล้วอ่ะ
อะไร
เพื่อนเพื่อน
อืม
กูไม่ได้ฟ้องนะกูไม่ได้ฟ้องนะแต่กูมาไม่เห็นนะ
เปิดไมค์ตะโกนเปิดไมค์ตะโกน
ไม่เห็นเลยวะ
เปิดไมค์ตะโกน
ไม่อะกูกูมา
เนี่ยเนี่ย
ไม่กูมาซ้อม
ไหนตัวนอนแล้วอ่ะ
เอาเขาก็ก็นอนไม่หลับก็เลยมาเล่นอาวุธ
อ้าวแล้วแล้วแล้วมากับใครอ่ะเพียวเพียวมามากับแฟนกูเหรอ
กูมาเล่นด้วยไง กูตามมาที่หลัง
บอกเฉลยเขาด้วยด้วยเฮีย
ตามตามมาที่หลังเหรอแล้ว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 คนนั้นใครอ่ะ
ไม่รู้อ่ะมึงถามเขาเอง
ชื่อทอย ไปถามเขาดิ
ดูวิ่งไปถามเลยชื่ออะไรครับทำไมมากับแฟนผม
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่สวัสดีครับ
อะไรนะครับ
เปล่าครับพี่สำลักน้
อ๋อครับ
อ๋อเอ้ยเด็กที่ที่
ทำไมหนูไม่นอนลูก
อะ
ทำไมหนูไม่นอน
ที่
เฮ้ยทำลูกทำไม
แม่ที่อุ้มอยู่บ้านเพื่อนปลาดูเหล็กใช่ปะที่เราเห็นอ่ะใช่ไหม
สามสองหนึ่งเฉลยนะนับสามสองหนึ่งเฉลย
ดูเหล็ก
นับนับนับเลยนับเลยสามสองหนึ่ง
ที่ ที่ที่เขาอยู่บ้านเพื่อนปะ
เออน่าจะใช่
มึงลองให้เขาใส่สูทดิมึงไปบอกให้เขาใส่สูทดิ
น่าจะใช่ถ้าเป็นเสือสีแดง
ใส่เสื้อใส่เสื้อลองไปบอกให้เขา
ยายครับเป็นที่แต่
เหงื่อเหงื่อเหงื่อแตกแล้วนะเหงื่อแตกแล้วนะ
อ๋อ
แล้วแล้วทำไมเธอไม่นอนอ่ะเธอจะเข้าประเทศมาทำไม
โอ้ยชัดชัดเจนเลยอ่ะ
อืมโอ้
ไม่รู้ไม่เกี่ยว
ยังไง ก็เห็นลูกมาไง
ไม่ไม่เกี่ยว
ก็ปล่อยไว้
เอาแล้วเธอบอกว่าเธอนอนอ่ะ
ไม่เกี่ยวเลย
นอนไรยังไม่นอน
ไว้ป้ามาดีกัน
ออนไลน์ไว้
ระวังมันวาร์ปหนี
แต่แต่เธอบอกจะนอน
อาเดินไปยื้อมันไว้อาเดินไปยื้อมันไว้อย่าให้มันวาร์ปหนี
ก็ก็เธอบอกว่าจะนอนไง แต่ว่าเราอะทิ้งตัวไว้เราดูซีรีส์อยู่
ำใช่ใช่ครับพี่ใช่ครับพี่เขาว่าผมตัวบั๊กอะ
เปิดไมค์ตะโกนเปิดไมค์ตะโกนเปิดไมค์ตะโกน
เนี่ยแล้ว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 จะเอายังไงเนี่ย
อะไรเอายังไงก็ก็นอนไง ก็นอนพร้อมกัน
จะเอายังไง
อะไรจะเอายังไง
ถ้าแบบชอบชอบเดี๋ยวเราถอยให้ได้
อะไรลูกก็อยู่ พูดอะไรเธอนึกถึงใจลูกบ้าง
อะไรนะครับ
พ่อมึงอะขี้ดูเหล็ก
เราเราไม่มีอะไรจะพูด
พี่พี่ชายเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
คุณคุณผมผมผมถามไอ้คุณชอบเขาไหมอะ
เฉลยดิเฉลยดิ
ฮะ
ผมผมมีอะไรจะบอก
จะ ชอบได้ไงเธอเราเพิ่งรู้จักกัน
ผมเขาเรียกเขาพี่เลย
ผมผมมีอะไรจะบอกคุณอ่ะ
ไม่ไม่แต่ว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแต่ว่าแต่ว่ากูกูยืนยันได้นะว่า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 กูมาเห็นแล้วเอ้ยกูแบบมาเห็นสองคนอ่ะอยู่ด้วยกันอ่ะแบบพูดแบบจุ๊บจุ๊บมั่วมั่วอะไรอ่ะใส่กันด้วย
คุณ
ไม่ไม่ไม่อันนี้ อันนี้อาใส่ร้ายหนูนะ อันนี้อาใส่ร้ายหนู
อ้าวอาดูเหล็กอาดูเหล็กอ่ะมึงคิดว่า
แต่แต่ที่ จุ้มแต่แต่แต่ที่อุ้มนี่หนูเห็นนะ
เออ
โอ้
มีอุ้มที่ไหนหนูเห็นตรงไหน
ที่บ้านเพื่อนไงคิดว่าหนูไม่เห็นเนาะ
บอกบอกเขาไปเถอะพี่พี่โจ๊ก
ผมจะบอกว่า
อย่าหัวเราะครับกลัว
<laughs> ผม
โอ้ย
เอ้ยอย่าทำอย่าทำเขา
อย่าทำเขา อย่าทำหวานใจหนูดิพี่
อะไรนะ เอ้ยโจ๊ะมึงดูดิเชี่ยด้วยในพูดอ่ะจะทำ
เฉลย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 
เอาก็เขาเป็นหวานใจหนูก็หนูไม่มีแฟนก็พี่แกล้งเขาไม่ใช่หรอ
ไปละ
ขอโทษด้วยครับ
เราเล่นเราเล่นครับเราเล่นเราเล่นอย่าร้อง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 
โอ้โอ้แล้ว
เราเล่น
ขวัญเอ้ยขวัญมา
อันนี้คือแกล้งผมใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ผมก็ทำให้ครอบครัวแตกแยกกันหมด
โอ้ โอ้โอ้ขวัญเอ้ย
อ่าอันนี้ชื่ออะไรเนี่ยอันนี้ชื่ออะไรชื่ออะไรครับ
ทอยครับพี่ทอย
อ๋ออายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
สิบเจ็ดครับ
อ๋อสิบเจ็ดไทยดูเหล็กเลยนี่ใช่ปะเท่ากันปะ
แม่ดูดิสิบหก
เออ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะบ๊ายบาย
ซูม